สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดไก่ อบ ไก่อบสูตรสมุนไพรครับพี่น้อง ก็จะเป็นไก่บ้านครับพี่น้อง สูตรไก่อบสมุนไพร ก็สิเฮ็ดง่ายๆไก่ก็ ลกขนเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลกขนก็ทำการเอาไส้ออก ก็สิทำการผ่าไก่ครับนี่จั่งซี้นี่ครับเป็นไก่บ้านครับ สูตรไก่อบสมุนไพร เฮ็ดง่ายๆครับ เครื่องปรุงก็สิบ่มีหยังครับก็ง่ายๆก็มี กระเทียม มีหัวขิงไคครับนี่หัวขิงไค แล้วก็เป็น ผักชีครับผักชีใส่ทั้งต้นเลยก็ได้ครับบางคนก็สิใส่แต่รากก็ได้แต่ว่าผมก็สิใส่ทั้งต้น ที่เหลือก็สิเป็น นี่ครับ พริกไทยครับผม แล้วก็เป็นรสดี ก็เป็นซอสครับง่ายๆครับ พริกใส่พริกไทยบางคนอาจสิใส่เป็นพริกไทยเม็ดนะครับมันอาจสิหอมแต่ว่าผมบ่มีพริกไทยเม็ด ผมก็สิเอานี่แหละครับ เป็นพริกไทยป่นเอา ก็สิทำการตำเครื่องนะครับตำเครื่องให้ละเอียด ตำเครื่องให้ละเอียดแล้วก็สิมาหมักไก่ ไก่เป็นไก่บ้านครับ มาเบิ่งครับไก่อบสมุนไพรสูตร ไก่บ้าน ก็สิแซ่บหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ครับผมติดตามเด้อครับเด้อ ครับสำหรับ อ่า สมุนไพรครับเราก็สินำไปตำครับใส่ตะไคร้ กระเทียมที่เตรียมไว้ครับตำก็ประมาณนี้นะครับ ไผสิเอาละเอียดมากก็ได้ไผสิเอาละเอียดน้อยก็ได้ครับผม ก็ต่อไปเราก็สิหมักใส่ขิงไคใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่คนมักครับใส่หลายก็ดีครับเป็นอบสมุนไพรครับ เราก็สิหมักใส่ไก่ครับไก่ที่เราเตรียมไว้ เราล้างสะอาดนะครับ โอเคครับต่อไปก็สิหมักหมักแล้วก็ไปอบต่อไปครับผม ครับสำหรับสูตรไก่ อบสมุนไพรครับเราก็สิทำการหมักเรียบร้อยครับก็สิมีใส่เครื่องที่เราตำไว้ มีใส่ซอส ใส่พริกไทย แล้วก็ใส่ผู้ใดต้องการความหวานก็ใส่เติมน้ำตาลลงไปครับผู้ใดต้องการแซ่บก็ใส่ผงชูรสลงไปครับตามที่ต้องการได้เลย เมนูนี้ก็คือไก่อบสมุนไพรไก่บ้านครับหน้าตาออกมาจั่งนี้ครับหมักแล้วครับ หมักไว้ประมาณสิบถึงครึ่ง ชั่วโมงครับสิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงหรือไผสิชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ หมักเมื่อเราหมักเสร็จแล้วเราก็สิเอามาใส่นี่ครับภาชนะหม้ออบครับ หม้ออบนี่เหมาะกับคนอยู่ในตึก ในห้องแถวครับ หม้ออบนี้ เมนูนี้เหมาะสำสำหรับคนบ่มีสถานที่ในการอบใส่ปี๊บใส่ฟาง ก็เลยต้องใส่ นี่ครับหม้อไฟฟ้า เราก็เอาไก่ลงไปในนี้ครับก็อบใช้เวลาอบประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่ง แล้วแต่เราเร่งไฟอ่อนไฟแรงครับเดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปนะครับติดตามครับผม ครับเมื่อเราหมักไก่แล้วเราก็สินำไก่มาลงภาชนะเตาอบครับนี่คือหม้ออบครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ สำหรับ พวกเครื่องสมุนไพรสามารถเอาใส่ป่นไก่ได้เลยครับ ใส่ มันก็สิให้ความหอม ของสมุนไพรครับเราก็สิหมักเรียบร้อยต่อไปเราก็สิ ทำการปิดฝาครับ ก็จะเป็นนะครับ หม้ออบครับนี่ครับ ทำการปิดฝาลงไปอ่า ต่อไปก็จะมี เวลา เวลากับอุณหภูมิ เวลานี้ได้ชั่วโมงหนึ่งครับ เวลาชั่วโมงหนึ่ง อ่าอุณหภูมิก็ได้สองร้อยห้าสิบ ผมสิบิดอุณหภูมิไป แรงๆนะครับแรง แรกๆให้มันแรงก่อน กับเวลาอาจจะเอา ตั้งไว้ชั่วโมงหนึ่งก่อนครับ เอาครับ คันมันร้อนแรงจะค่อยเราลดอุณหภูมิลงนะครับ นี่ครับไก่ก็จะออกมาจั่งซี้ อย่างพี่น้องเห็น ครับผม ก็มาเบิ่งนะครับหน้าตาสิเป็นจั่งใด รอเบิ่งว่าไก่อบมันสิขนาดไหนสิออกมารูปแบบใดไก่อบสมุนไพร ครับผมช่วงนี้งดออกจากบ้านครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในห้องแถวในตึกครับที่บ่มีสถานที่ในการใช้ปี๊บอบครับนี่ครับอบแบบนี้ครับ แซ่บครับไก่บ้าน สุดยอดครับไก่บ้านสูตรอบสมุนไพร ครับผมติดตามนะครับเด้อพี่น้องขอบ ครับพี่น้องหลังจากที่เราอบไก่ผ่านไปประมาณ ยี่สิบนาทีครับ ไก่ก็สิเริ่ม สุกแล้วครับ ก็สิเริ่มเหลือง แล้วก็ไก่ก็สิมีความหอมของเครื่องสมุนไพร ออกมาครับหอมมากเลยครับ ไก่บ้านครับ อาจสิเห็นตีนไก่นิดหน่อยครับก็บ่เป็นหยังครับ แซ่บคือเก่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มีความหอมของ ตะไคร้ครับแล้วก็รากผักชี หอมมากเลยครับอีกประมาณจัก สิบนาทีก็ว่าสิ ทำการกลับด้านไก่ครับหรือว่าพลิกไก่ครับติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะเป็นจั่งใดครับผม ครับผมเมื่อไก่ได้ผ่านได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เราก็ ทำการกลับด้านไก่หรือว่าพลิกไก่ครับ เอาด้าน อีกด้านขึ้นมาครับด้านที่บ่ทันได้ สัมผัสไฟเพื่อจะให้มันสุกเสมอกันครับ ครับผมหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ครับตอนนี้มีกลิ่นหอมของกลิ่นสมุนไพร หอมอีหลีครับพี่น้องเป็นตากินอีหลีแค่ส่ำนี้ก็ยังอยากเอามากินแล้วแต่ว่ามันอาจสิบ่สุกดีเนาะครับเนาะ อาจสิอบอีกจักหน่อย ให้มัน หอมให้มันกรอบให้มันเหลืองกว่านี้ เพื่อความอร่อยครับส่ำนี้กลิ่นสมุนไพรขึ้นมาแรงครับโดยเฉพาะกลิ่นตะไคร้ครับไก่อบสมุนไพรครับผมติดตาม ต่อไปนะครับ ครับพี่น้องไก่อบสมุนไพรก็สิได้ประมาณนี้แหละครับนี่คือสุกแล้วครับผมใช้เวลาอบประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม เป็นจั่งใดครับพี่น้องเหลืองเป็นตากินบ่หอมกรอบนะครับสำหรับ นี่ผมว่ากรอบมากเลยครับดูเป็นไก่บ้านครับในการ หมักอบสมุนไพรครับป้องกัน การออกจากบ้านครับเฮ็ดกินอยู่บ้านอยู่เรือนครับ ช่วงนี้โรคภัยมันหลายครับพี่น้องนี่ครับเลยเฮ็ดไก่กินเล่นๆเฮ็ดคลิปเล่นๆลงไปต่อไปนี้สิเอาไปสับครับแล้วก็ กินกับน้ำพริกแจ่วครับที่เตรียมไว้ครับผม หน้าตาจะออกมาเป็นจั่งใด แซ่บส่ำใดติดตามเด้อพี่น้อง ครับผมหลังจากที่เราอบประมาณชั่วโมงหนึ่งครับก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นนะครับหน้าตาไก่บ้านอบสมุนไพรครับผมสูตรป้องกันโควิดสองพันสิบเก้าครับ บัดนี้กับพี่น้องก็ เป็นไงครับเป็นตากินบ่ครับเฮ็ดไปแล้วนะครับ สิลองชิมให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ ว่าเป็นตาแซ่บบ่โอ้กรอบอยู่ตัวนี้ เป็นไดน้อ น้ำพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วครับพี่น้อง อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง กรอบ อืม กรอบเลยครับพี่น้องสุดยอดสูตรนี้ เอาไปเฮ็ดได้เลยครับ ไก่บ้านอบสมุนไพร ครับพี่น้อง สุดยอดเลย ของขลังหลายครับพี่น้องผู้เฒ่าผู้ไงมาจากบ้านจากเรือน คลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อไผเบิ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับคลิปนี้ขอคนเบิ่งสิบคนก็พอแล้วครับเฮ็ดเล่นๆหัวๆไป อาจ ผู้ใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับไผบ่ถูกใจก็ ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้คลิปเฮ็ดพอได้มีช่องทางในการเบิ่งรับชมนอกจากช่วงนี้งดออกจากบ้านครับ อยากให้คนอยู่บ้านก็เลยเฮ็ดคลิปเพิ่มให้เบิ่งมีช่องทางหลายๆทางครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่ติดตามรับชม ครับผมคลิปนี้ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ